วันนี้เป็นคำถามจากคุณอาร์มจากทาง TikTok นะคะ ถามว่า paradise กับ heaven ต่างกันยังไง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน อายจากช่องเรียนเหอะอยากสอนค่ะ อายจะมาสอนภาษาอังกฤษทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ ใครไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้อย่าลืมกด subscribe ไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูความต่างของคำว่า paradise กับคำว่า heaven กันนะคะ เรามาดูคำนิยามแบบตรงตัวของสองคำนี้กันก่อนนะคะคำว่า paradise ในไบเบิลนะคะ แปลว่าสวนของพระเจ้าหรือว่าสวนที่สร้างขึ้นโดยพระเจ้านั่นเองค่ะ บางศาสนานะคะเขาก็จะเชื่อกันว่าเป็นสถานที่ที่เอาไว้ให้ดวงจิตเนี่ยไปอยู่รอการตัดสินครั้งสุดท้ายหรือที่เรียกว่า the final judgment ค่ะ ส่วนคำว่า heaven จะเป็นสถานที่บนท้องฟ้านะคะ ที่มีเทพเทวดาอาศัยอยู่ค่ะ และในบางศาสนาเนี่ยก็เชื่อว่าจะเป็นสถานที่ที่คนที่ทำความดีเนี่ยจะไปอยู่หลังจากที่ตายจากโลกนี้ไปแล้วค่ะ ดังนั้นนะคะคำถามที่ว่าสองคำนี้เนี่ยต่างกันยังไงเป็นสถานที่เดียวกันหรือเปล่านะคะ เราอาจจะต้องลงลึกไปถึงที่มาและก็ความเชื่อของแต่ละศาสนาว่าเขาตีความว่า paradise กับ heaven เนี่ยมันเป็นสถานที่เดียวกันไหมค่ะ แต่ในเชิงการใช้ภาษาอังกฤษนะคะ ถ้าเราจะหมายถึงสวรรค์ที่ที่คนดีตายแล้วไปอยู่เนี่ยนะคะ เรามักจะใช้คำว่า heaven ตัวอย่างประโยคเช่น heaven never helps the man who will not act สวรรค์จะไม่ช่วยคนที่ไม่ยอมทำอะไรเลยค่ะ หรือ you guys are a match made in heaven เธอสองคนเนี่ยเกิดมาคู่กันเหมือนจับคู่โดยสวรรค์เลยนะ แต่ถ้าหากว่าเราจะพูดเป็นการเปรียบเปรยนะคะ ว่าที่นี่เนี่ยเหมือนสวรรค์เลย การทำแบบนี้เหมือนได้ขึ้นสวรรค์เลย หรือว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ย perfect สำหรับการทำกิจกรรมบางอย่างนะคะ อะไรพวกนี้เนี่ยเราจะได้ยินทั้ง heaven แล้วก็ paradise ค่ะ ตัวอย่างประโยคเช่น I just lay on the beach it was heaven ฉันก็แค่นอนบนหาดทรายไม่ทำอะไรเลยนะคะ มันเหมือนสวรรค์เลย หรือ this mall is a shopper's paradise ห้างนี้เนี่ยเป็นสวรรค์ของคนรักช้อปปิ้งเลย เห็นไหมคะ ทั้งคำว่า heaven แล้วก็ paradise เนี่ยเราสามารถใช้มาในแนวของการเปรียบเปรยก็ได้ด้วยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe เป็นกำลังใจให้อายด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ